พิจิตรต้องกลับมาอีกทีครับ อันนี้จริงๆคือแบบว่าอาจจะต้องแบบ <laughs> สักอาทิตย์นึงอ่ะ เออใช่
โอ้ ค่ะ วันนี้มาถ่ายที่พิจิตร
วันนี้ก็ได้มาสักที เมืองที่คนขับผ่านไปอ่ะ เออ เราก็ถามตัวเองว่า เอ้ย เราผ่านทางนี้หลายทีแล้วทำไมเราไม่เลี้ยวเข้ามาสักทีนึงนะเนี่ย ที่เราทำรายการท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางมา ด้วย ด้วย ด้วยความที่พิจิตรตอนแรกเนี่ยก็ ก็บอกเลยว่าหาข้อมูลได้ค่อนข้าง อ่า ยากอยู่เหมือนกัน หลายๆคนก็ไปที่ เดิมๆซะส่วนใหญ่ เราก็ เราก็อยากจะเปิดจุดที่น่าสนใจ ให้ ให้ ให้มากยิ่งขึ้น แต่ แต่ด้วยระยะเวลาของเราเนี่ย อาจจะไปไม่ได้ทุกชุมชนต้องขอโทษด้วย พิจิตรต้องกลับมาอีกทีครับ อันนี้จริงๆคือแบบว่าอาจจะต้องแบบ <laughs> สักอาทิตย์นึงอ่ะ เออ ใช่ เพราะว่าหลายเรื่องมาก
ต้องมา
คือถ้าเราจะ จิ้มลงลึกไปกว่านี้เรื่องประวัติศาสตร์พันปีหรือ หรือเรื่องชุมชนต่างๆ โอ้ มัน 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 มันไปได้หลายทาง มันไปได้หลายทาง มันน่าสนใจ
ต้องกลับมาอีก
เออ ผมว่าต้องกลับมาอีก ตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะได้ น่าจะได้ชมกันแล้วมั้ง
ถ้าออกแล้วก็เดี๋ยวดูที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ของเรา